สวัสดีครับวันนี้พบกับผมวิชัย ptt นะครับวันนี้ก็ มาสืบข่าวนะครับ มาตามเรื่อง 6240 นะครับ ว่าจะมีข้อแตกต่าง จากตัว 6040 ยังไงนะครับตัวนี้เรายังไม่เห็น รถนะครับรถจะมา มกรานะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะ มารีวิวตัว 6040 เพื่อไว้เปรียบเทียบกับ ตัว M6240 นะครับ แต่ที่ทราบมานะครับทราบมาเบื้องต้นเลยนะครับแต่ข้อมูลที่เป็นทางการยังไม่มานะครับ ก็คือเกียร์นะครับ ชุดเกียร์จะย้ายใหม่นะครับชุดเกียร์จะย้ายไปไว้ตรงขอบนะครับข้างๆนะครับ แล้วเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ Synchro Shuttle นะครับ Synchro Shuttle แต่เป็นเขาเรียกว่า เกียร์ไฮดรอลิก shuttle นะครับก็คือ เกียร์ไฮดรอลิกนี่ก็คือเกียร์ที่มีอยู่ในตัว M8540 ขึ้นไปนะครับ M8540 M8540 M9540 M108 M135 นะครับ ก็คือเนี่ยฮะ เกียร์จะเป็นไฮดรอลิก shuttle เหมือนอย่างนี้นะฮะเหมือนตัวนี้นะครับ ก็คือเดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ และไม่ต้องหยุดรถนะครับ ตัวนี้จะเป็น แต่ เกียร์หลักก็ต้องเหยียบคลัตช์อยู่ดีนะครับเกียร์หลักคำว่าเกียร์หลักก็หมายถึง เกียร์1 2 3 4นะครับ เกียร์เต่ากระต่ายที่เราจะเปลี่ยนจากเต่าเป็นกระต่าย จาก high เป็น low จาก low เป็น high อะไรเงี้ยครับก็ต้องเหยียบคลัตช์อยู่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่า เกียร์อื่นไม่ต้องเหยียบคลัตช์ไม่ใช่นะครับ คือจะไม่เหยียบคลัตช์เฉพาะ เกียร์เดินหน้าถอยหลังเท่านั้นนะครับ แต่มันก็จะสะดวกนะครับสะดวกเวลา เราทำงานดันดิน หรือทำงานที่ต้องเดินหน้าถอยหลังอยู่บ่อยๆนะครับเนี่ยฮะ เกียร์พวกนี้มันไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับแต่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับมันถึงจะเข้าง่ายนะฮะเนี่ย แต่มันก็ยังเข้าง่ายอยู่ครับอันนี้ไม่สตาร์ทเครื่องนะครับเนี่ยเกียร์พวกเนี้ย คือรถวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยสามารถใส่ได้เลยครับมันจะเป็น เดี๋ยวดันขึ้นนิดนึงนะครับเนี่ยดันขึ้นแล้วก็ดันขึ้นแล้วก็อย่างเงี้ย อันนี้คือเกียร์ไฮดรอลิก shuttle นะครับจะเหมือนกันเลยกับตัวที่อยู่ใน 8595 และ 108 และก็ 135 ครับ นะครับ ซึ่งเกียร์ตัวนี้จะ ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะครับสำหรับรถ แรงม้าขนาดนี้นะครับ เป็นรุ่นแรกเลยนะครับที่ แรงม้าแค่ 62 แรงม้าเนี่ย มีเกียร์แบบนี้นะครับผมว่าก็เป็นการพัฒนาจุดด้อยของ M6040 นะครับซึ่งเดิมจะเป็นเกียร์แบบนี้นะครับ ซึ่งเกียร์แบบนี้เนี่ย เกียร์ถอยเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะ low 4นะครับสูงสุดนะครับเฉพาะเกียร์ low นะครับ สมมุติว่าเราทำงานอยู่ที่ สมมุติไถไปอยู่ที่ low 4นะครับเต่า4นะเอามาพูดใหม่เต่า4นะครับที่เต่านะครับเต่าแล้วก็ใส่ตรงนี้เป็นเกียร์4นะครับ ไถไปเสร็จแล้วเวลาเราถอยเราก็สามารถที่จะใส่ เป็นเกียร์ถอยตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งที่เราแบบเร็วนะครับต้องการเร็วเราใช้เป็นกระต่าย1นะครับนี่คือกระต่าย1 1หรือกระต่าย2นะครับพอถอยเราก็ต้องเปลี่ยนเกียร์ตัวเนี้ย ลงมาที่เกียร์4เพื่อที่จะให้มันเป็น low 4เป็น R4 นะครับ เป็นเต่า4โอ้ สับสน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะ ผมอธิบายไม่ถูกแต่ว่าผมทำงานถูกครับเพราะมันลักษณะเดียวกันกับตัว MU นะครับแต่ว่าตัว MU เนี่ยเกียร์ถอยเขาจะเร็วกว่าเกียร์เดินหน้านะครับ เร็วกว่า หมายถึง MU 55นะ ถ้า MU 57ก็เป็นเนี่ย MU 57เนี่ยเป็น Synchro Shuttle เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้า8ถอยหลัง8แล้วนะครับแต่ว่า เกียร์เขาจะเท่าๆกันนะครับซึ่งจะไม่เหมือนกับตัว MU 55 MU 55เนี่ย เกียร์เนี่ยถ้าเป็นเกียร์ เดินหน้าเป็น low 4เนี่ยสมมุติว่า low 4อย่างนี้นะฮะนี่เราใส่เป็นเต่า4เอาขอโทษทีเป็นเต่า4นะฮะเอาเป็นคำว่าเต่ากับกระต่ายดีกว่า เต่า4เราใช้งานไปนะครับดันดินดันดินไปเวลาเราถอยแล้วก็ ดึงดึงถอยได้เลยครับ มันก็จะเป็นเต่า4นะครับถอยมามันได้แค่นี้นะครับของ M60 ได้ถอยหลัง ได้แค่เกียร์เต่านะครับจะไม่มีถอยกระต่ายนะครับ แต่เวลาถ้าเราเดิน เนี่ยมันจะความเร็วเดินหน้าถอยหลังมันเท่ากันนะครับของตัว M60 นะครับ มันก็จะช้าครับเวลาเราถอยมันไม่ทันใจนะครับซึ่งจะไม่เหมือน MU 55นะครับ MU 55เนี่ยถ้าสมมุติว่าเรา ไถไปเกียร์ low เต่า4เนี่ย แต่พอถอยเนี่ยเราใส่เต่า4ไม่ได้นะเครื่องมันจะดับเพราะว่าความเร็วของเกียร์ถอยมันจะคนละเกียร์นะครับมันจะทด มันต้องเปลี่ยนเป็น3แล้วก็ใส่ มาเกียร์ถอยครับมันถึงจะมาแต่ว่าถึงจะเป็น3ก็เร็วกว่าเดินหน้าเกียร์4เต่า4นะครับของ MU 55นะครับแต่ของ60เนี่ยจะเท่ากัน แต่ดันได้ ถอยได้เท่ากับเดินหน้า มันก็เลยทำให้ช้าครับ ตัวนี้เป็นการตัวของ M62 นะครับ ที่เห็นแวบๆมานะครับ เป็นข้อมูลดิบนะครับ ยังไม่มีข้อมูลเทคนิคที่ชัดเจนนะครับ เป็น8เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะครับ ตามที่โฆษณาในของคูโบต้านะครับ ก็จะมา เปลี่ยนจุดด้อยตัวนี้นะครับ เพราะว่าหลายคนที่ใช้งานเกียร์เนี้ย60เนี่ยหลายคนที่เคยใช้เขาจะรู้นะครับ ว่าเกียร์ถอยเนี่ยมันช้านะครับ มันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ ทุกตัวเลยเกียร์ของ 60 เนี่ยจะด้อยที่สุดนะครับ หมายถึงว่า การถอยความคล่องตัวนะครับ จะด้อยที่สุด แต่พอมาเป็นตัว 6240 เนี่ยเขาจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น hydraulic shuttle ให้เหนือกว่าทุกรุ่นไปเลยนะครับ เหนือกว่าพวก R702 เหนือกว่า 70 เหนือกว่า MU49 นะครับ หรือเหนือกว่า เหนือกว่า 70 แล้วกัน เพราะ 70 ยังเป็น Synchro Shuttle อยู่นะครับ แต่ส่วนอื่นก็เป็นน้ำมัน B20 อะนะ ก็ยังไม่เห็นมีตัวไหนที่ เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ บางคนบอกว่าจะ มันคือยังไงก็คือผมค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นตัว 6040 แล้วก็ตัว 6040 ที่เปลี่ยนเฉพาะเกียร์นะครับ เวทคงไม่มีให้นะครับ ตามที่ผมดูโฆษณาแวบๆเนี่ย เวทหน้าก็ใส่ไม่ได้นะครับ นะ หลายท่านที่บอกว่าจะเอาเวทหน้ามาใส่ ที่มีใบมีดนะครับ เนี่ยฮะมันไม่มีชุดรองนะครับเขาเรียกว่า ถาดรองที่จะใส่เวทนะครับ มันจะไม่เหมือนพวก MU57 นะครับใน MU57 จะมีถาดตัวนี้นะครับ เนี่ย ฮะ ตัวนี้ไม่เอาวางก้อนเหล็กตัวนี้นะครับ เนี่ย มันจะมีวาง นะฮะ ของ 60 เนี่ยจะไม่มีครับ ถึงมีมันก็ใส่ไม่ได้ครับ เพราะว่าขนาดของเวทเนี่ยฮะจากนี่มาเนี่ยความกว้างมันเยอะมันกว้างนะครับ เนี่ยพอหันมาดู 60 ครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับเนี่ย แล้วจุดยึดของ คาน ตัวนี้เนี่ยฮะเห็นไหมฮะมันคนละแบบเลย มันจะคานจะยาวยาวไป อย่างนี้นะฮะเห็นไหมฮะเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าเอาเวทมาเกาะตรงนี้ไม่ได้ครับ มันไม่มีที่ยึดนะครับ แล้วก็ความกว้างของช่วงนี้ฮะช่วงนี้ ไม่ได้ครับกว้างไม่ได้ ใส่แล้วติดตัวกระบอกไฮดรอลิกตัวนี้กระบอกยกตัวใบมีดนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า 6040 เนี่ยเป็น ใส่เวทไม่ได้ครับใส่เวทหน้าไม่ได้นะครับ ส่วนเวทหลัง ก็จะซื้อใส่นะครับ ต้องซื้อใส่ตามใจนะครับ แต่ว่าจากโรงงานไม่มีครับ ตามที่ผมดูใน YouTube ของช่องอื่นนะครับ ไม่มีนะครับ แต่ว่ามีช่องให้นะครับ มีช่องให้ใส่ นะฮะมีช่องให้ใส่ แต่อยู่ที่ อยู่ที่เซลล์ครับว่าจะแถมให้ไหมนะครับอยู่ที่ลูกค้าว่าจะขอเซลล์ได้ไหมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ส่วนลดนะครับ แต่ผมเพราะว่าส่วนอื่นเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ เนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ ดูแวบๆนะครับแวบๆแล้วเหมือนกับว่าเห็นเอาตัว ปรับ PTO นี่ไว้ข้างหลังนะครับเห็นแวบๆเนี่ยตัวเหลืองๆเนี่ย นะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนชุดเกียร์ชุดนี้นะครับ เห็นแวบหนึ่งนะครับ มีท่านหนึ่งนะครับผมนิดนึงฮะมีท่านหนึ่งถามว่าเวลาไถของ M60 เนี่ยแขนซ้ายใส่ช่องไหนถึงจะไถลึก แนะนำเลยครับนี่เลยฮะ ใส่ช่องนี้เลยครับ ช่องสุดท้ายครับ รับรองว่า ไถได้ลึกครับ บางคนบอกว่ามันคือแล้วแต่ครับมันอยู่ที่จุดประสงค์ลูกค้าว่าเอาไปไถรับจ้างไม่ต้องการลึก นะครับ แต่ถ้าต้องการไถของตัวเองก็ขยับรูนี้มาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ให้ตัวนี้มันลง พอตัวนี้ลงปั๊บ ตัวนี้ก็ขึ้นยังไงก็เข้าครับ หมุนตัวนี้เกลียวนี้ขึ้นนะครับอันนี้วิธีปรับหางนะผมแถมให้นิดนึง มีลูกค้าท่านถามมาเมื่อวานนี่แหละฮะถามเรื่อง การปรับหางของ M60 นะครับพอดีเนี่ยวันนี้ของตัวจริงเลยนะครับ คือส่วนอื่นผมยังไม่เห็นรายละเอียดนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเดี๋ยวรถมานะครับน่าจะ ถ้าแน่ๆก็คือมกราครับรถถึงศูนย์แน่นอนนะครับวันนี้เราเลยมาดูตัว 6040 รอก่อนนะครับแต่เกียร์เนี่ยเปลี่ยนแน่นอนครับ เปลี่ยนแน่นอนนะครับเกียร์เปลี่ยนแน่นอนนะครับ เกียร์นี่เป็นเกียร์ไฮดรอลิก shuttle นะครับ แล้วก็ยกไปไว้ข้างบนหมดแล้วนะครับ ชุดเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเนี่ยใต้พวงมาลัยทั้งหมดแล้ว นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นด้อยที่สุดนะครับของเกียร์นะฮะของคูโบต้านะครับ60เนี่ยเป็นรุ่นเป็นเกียร์ที่ด้อยกว่าทุกตัวนะครับเมื่อเทียบกับคูโบต้าทุกรุ่น นะครับ ของคูโบต้าเองก็คงจะเล็งเห็นตัวเนี้ย นะครับเพราะว่าก็มีลูกค้าหลายท่านที่เรียกร้องมาว่าให้ทำเกียร์ใหม่หน่อยเถอะของ M6040 นะครับ เพื่อความคล่องตัวนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ ไม่ได้มา รีวิวของ 6240 นะครับไม่ได้ตนเป็นตัวใหม่ แต่ว่ามาวิจารณ์ให้ฟังนะครับตามที่เห็นในโฆษณานะครับ ตามที่เป็นข้อมูลดิบๆมานะครับสเปคยางสเปคทุกอย่างก็เหมือนเดิมหมดนะครับทุกอย่างเลยเหมือนเดิมทุกอย่างยกเว้นเกียร์นะฮะกับสามารถที่จะใช้ B20 ได้ นะครับส่วนตรง ตรงชุดนี้ก็จะมีการ modify ใหม่นะครับ modify ใหม่ แต่เบาะยังเหมือนเดิมอยู่นะฮะเบาะยังเป็นเบาะที่ไม่ใช่เบาะสปริงนะครับ นะฮะยังเป็นเบาะแค่นี้อยู่ ผมดูแว็บหนึ่งนะฮะผมดูแว็บหนึ่งผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เห็นตัวจริงแต่ผมวิเคราะห์ตามที่ผมเห็นนะฮะ เนี่ยเบาะยังเป็นแข็งๆอยู่นะครับซึ่งจริงน่าจะเป็นแบบนี้ได้แล้วนะครับเนี่ย แบบนี้ได้แล้วแบบเบาะสปริงนุ่มๆหน่อยนะครับ เพราะว่ารุ่นอื่นเขามีเป็นสปริงหมดแล้วฮะเนี่ยอย่าง MU49 นี่ก็เป็น เบาะสปริงนะครับ หรือว่า ของ M70 นะฮะเดี๋ยวให้ดู M70 นะฮะ M70 เขาจะเป็นเบาะสปริงเหมือนกันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ จริงควรให้แบบนี้มาแล้วนะ ไหนๆก็ได้เปลี่ยนมาแล้วเนี่ยอันนี้คือ ตามที่เห็นนะ อย่าดราม่าเยอะนะครับ <laughs> เพราะว่าตัวจริงยังไม่มาก็มาเล่าให้สู่กันฟังก่อนนะครับว่าที่เห็นแว็บหนึ่งนะครับว่าอะไรยังไงแต่เดี๋ยวพอตัวจริงมา อดใจรอนิดนึงผมมารีวิวให้ท่านได้ชมแน่นอนไม่พลาดแน่นอนครับ วิจารณ์กันสดๆไปเลยนะครับ ส่วนนั้นอย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะฮะส่วนยางองค์ประกอบน้ำหนักตัวอะไรประมาณเดิมนะครับ อาจจะมีต่างหลักร้อยกิโลนะครับเพราะว่าอาจจะอยู่ที่เสื้อเกียร์ใหม่ อาจจะน้ำหนักเพิ่มขึ้นหรืออะไรยังไงอันนี้ข้อมูลเทคนิคยังไม่มานะครับ เนาะโอเค นะครับ เอาล่ะคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ครับท่านใดสนใจคูโบต้า แทรกเตอร์คูโบต้าทุกรุ่นนะครับก็ติดต่อที่คูโบต้าจากเกษตรยนต์หนองบัวลำพูนะครับหรือติดต่อที่เบอร์โทรวิชัยนะครับ083 338 3507นะครับ083 338 3507นะครับ ท่านใดบางท่านก็ดูคลิปไม่จบนะครับก็ขอ เบอร์โทรนะครับไม่เป็นไรครับเม้นใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวผมให้ใต้คลิปมานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ